สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับหลังจากที่เราแยกลูกอ้นมาแล้วนะครับ อาหารที่เราจะให้กินควรจะมีอะไรบ้างเนาะนะครับ ในแบบของผมนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูว่า สำหรับผมจะเลี้ยงประมาณนี้นะแบบนี้นะครับเดี๋ยวก็มาดูว่า อาหารที่ผมเลี้ยงนะครับให้ลูกอ้น นะครับ ตอนที่หย่านมวันแรกมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ อันนี้นะครับอ้นที่เราแยกมาเนาะ นะครับ เราก็ดูนะครับว่า ผมมาให้ดูว่าเวลาเราแยกอ้นมาวันแรกนะครับ มีอะไรบ้างครับอาหารเข้านะครับ ก็จะมีอาหารเนาะ อาหารหมูนะครับ โปรตีนสูงตั้งแต่ 16% ขึ้นไปนะครับยัน 21 อาหารหมูอาหารไก่อาหารวัวก็ได้นะวัวจะต้องเป็นวัวนมนะครับ จะไม่มีพวกยูเรียแล้วก็พวกกำมะถันเนาะแล้วก็ยานะครับ พวกอาหารหมูอาหารไก่ก็จะมียานะระบบทางเดิน หายใจและก็ระบบลำไส้นะครับ ก็มีไผ่นะครับ มีอ้อยนะครับอ้อยแล้วก็ข้าวโพดนะครับ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยกินกล้วยนะครับ อาหารก็จะมี1 2 3 4อย่างนะครับ ก็ให้กินนี้นะครับนะครับยานมวันแรกก็จะวุ่นๆไหวๆหน่อยนะครับ บางตัวก็จะลองกินนมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูยานมนะครับนะ เดี๋ยวไปดูอีกบ่อนะครับ อันนี้ก็ยานมนะครับ อันนี้รุ่น2 เดือน อันนี้รุ่นเดือนกว่านะครับ นี่30 กว่าวัน33 วันนะครับ เอาไว้รวมกันรุ่น60 วันนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ เขาก็มีข้าวโพดนะครับ ไผ่อ้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยานมนะครับ ให้กินอะไรนะครับ